กดปิดกดเปิด โอ้ยมาเลยกดปิด เงียบกริบเบิ้ลตัดนะครับสับระเบิดแต่เวลาเข้าด่านไม่มีคำว่าตัดนะครับก็คือแล้วก็ไม่มีคำว่ามีควันไอเสียออกมาดำๆไม่มีแต่เวลาวิ่งคือแรงเหมือนเดิมนะครับ
ลูกค้าเขาอยากแต่งรถอะเขาอยากซิ่งอะแต่เขากลัวด้านอะพี่จัดให้เขาหน่อยดิ
ลูกค้าบอกว่าอยากซิ่งแต่กลัวด้านแล้วลูกค้าอยากให้จัดประมาณไหนดีอะ
เอาแบบว่าซิ่งซิ่งควันไม่ดำเข้าด้านไม่โดนอย่างเงี้ยมีไหม
คุณมาถูกแล้วเอาอย่างนี้เอาชุดนี้ไปเลยดีกว่าซิ่งได้ด้วยเข้าด่านได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นด่านควันดำนะหรือว่าด่านตรวจไม่ว่าจะเป็นท่อดังก็คือมาได้จัดให้ดีกว่าในชุดโปรชุดนี้อย่างแรกไปเลยนะจะต้องมีเน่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  อย่างแรก รีโมทนะครับแบบนี้แถมให้สองตัวนะครับอยากรู้ว่ามันคือรีโมทอะไรดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับโอเคนะครับอย่างแรกนะครับจะต้องมีท่อสูตรนะครับหนึ่งใบนะครับสเต็ปหลบเมียหลบด่านนะครับจัดไปครับผม วี หก พร้อมไฟล์จูน remap นะครับที่เป็นสูตรของทางร้านนะครับเบิ้ลตัดนะครับสับระเบิดแต่เวลาเข้าด่านไม่มีคำว่าตัดนะครับก็คือแล้วก็ไม่มีคำว่ามีควันไอเสียออกมาดำๆไม่มีแต่เวลาวิ่งคือแรงเหมือนเดิมนะครับพร้อมอะไรรู้ไหมพร้อมของแถมก็จะมีอุด อี จี อาร์ นะครับแบบนี้เลยของ JS Factory นะครับสีดำแบบนี้แถมให้ฟรีนะครับพร้อมสายน้ำวนนี่นี่นี่สายน้ำมนต์อันนี้ก็คือเราแถมให้ฟรีนะครับของแท้ของ Isuzu และยังไม่พอนะครับทำในชุดนี้ไปแล้วนะครับได้ส่วนลดค่าน้ำมันทั้งหมด เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็ฟรีอีกเหมือนเดิมนะครับทำท้ายรางก็ทำให้ลูกค้าฟรีอีกด้วยนะครับเพื่อนมามาดูกันดีกว่านะครับว่าสเต็ปเข้าด่านออกด่านเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะครับอ่าโอเค อันนี้เอาเป็นสเต็ปแบบว่าเข้าด่านท่อดังก่อน
อ่ะ อ่ะเอาเอาเอาเป็นอันนี้ลองเบิ้ลตัดก่อน
เอานี้เอาแบบเงียบๆกันดิเงียบๆกันอ่ะเงียบๆกัน
เอาเอาเอาขอเงียบๆก่อน
อ่านี่นี่เงียบนะ กดเปิด แหน่เฉลยด้วยรีโมทกดปิด เงียบสนิทครับเวลากดปิดอ่ะดูดูกดเปิด เอออ่านี่
อ่า
เสร็จแล้วมาดูนะครับ เวลาเข้าด่านเนี่ยเราก็ปิดท่อเงียบดูดูไม่มีควันอ่ะตอนนี้ปิดท่อเดิมแล้วดูดูหลังรถ ดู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  ไม่มีควันนะ อ่าออกด้านเดี๋ยวดูออกด้านสเต็ปออกด้าน ท่อดังไม่ว่า เบิ้ลตับสลับเบิดไปด้วย
โอ้ยตัดลั่นลั่น
เออ เออเวลา
ไม่น่าเชื่อรถซิ่งแบบนี้จะเข้าด้านได้แบบเหมือนรถเดิมเลย
เฮ้ย รถซิ่งแบบนี้แหละเขาถือว่าเข้าด่านสบายไม่ว่าจะเจอเมียขี้บ่นเมียบอกว่าไม่ชอบท่อดังไอ้ผัวอยากได้ท่อดัง เอานี้ไปเลยจบอยู่กับเมียกดปิด แล้วขับคนเดียวแล้วก็เปิดเอเสียงมาเลยก็ปิดเงียบกริบ
เออ ดีว่ะ
มามาดูดีกว่านะครับว่าสเต็ปการวิ่งเนี่ยมันจะแรงเหมือนอย่างที่เราพูดไหมไปดูกันดีกว่าครับเพื่อนๆมาดู
ชุดนี้ดี
feel ในรถกันดีกว่านะครับว่าสเต็ปหลบด่านแล้วก็สเต็ปซิ่งมันใช้งานยังไงนะครับไปดูกันครับผม โอ้ย ควันสวยๆหัวเกียร์ไม่มีดอก เดินเรื่อยๆร้อยสี่ไปแล้วแป๊บเดียวโบเดิม โอ้ยหกไปแล้ว เอาวะเอาวะพอ พอ เป็นไงครับเพื่อนๆสเต็ปนี้เอาเรื่องอยู่นะ มา มาดูสเต็ป การวิ่งดีกว่านะครับแบบว่าใช้รีโมทเวลาเข้าด่านออกด่านให้ดูกันหน่อยว่ามันมีลมย้อนไหมจริงไหมโอเคกดปิด อ่าไหนลองวิ่งให้ดูหน่อย กดกดปิดกดเปิดโอ้ยมาเลยกดปิด เงียบกริบกดเปิด โอ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง สเต็ปนี้ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆใครที่อยากได้นะครับก็ติดต่อได้นะครับที่ร้านจิวท่อซิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็ปหลบด่านนะครับเข้าด่านเบิ้ลไม่ตัดไม่มีควันหรือว่าจะเข้าด่านควันดำก็ไม่ต้องกลัวนะครับทั้งท่อเงียบแล้วก็แรงไร้ควันนะครับฝากเอาไปด้วยจิวท่อซิ่งมีสิบสองสาขาทั่วประเทศยินดีต้อนรับนะครับ